และจะเป็นกำลังใจให้ จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านย้ายมาใหม่ ท่านเฉลิมพลมั่งคั่ง นะครับผมขึ้นไปพบแล้วแต่ว่าปรากฏว่าท่านติดภารกิจผมเลยไม่ได้เข้าพบหน้าห้องก็เลยให้ผมไปพบกับท่าน รองบุญช่วยนะครับก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เข้าใจว่า ทางอบจนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยท่านพันตำรวจโทดรจิตศรียงหามุกดาธนพงศ์พร้อมกับคณะผู้บริหาร จะนำเรื่องนี้มาทบทวน แล้วก็จะได้รับคำตอบเร็วๆนี้ นะครับ ก็คงจะเป็นข่าวดีก็ภาวนานะครับก็ภาวนา อยากจะให้พี่น้อง พนักงานลูกจ้าง ได้ มีความสบายใจและมีความมั่นใจว่าทางจังหวัดแล้วก็ทาง ศูนย์ประสานงานพรรคเสรีรวมไทยจังหวัดมุกดาหารของเราเนี่ย ไม่ได้ทอดทิ้ง นะครับจะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ นะครับขอให้พวกเราอดทนอดกลั้น รอรอการ พิจารณาของคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเรื่องของการพิจารณาทบทวนคำสั่งนี้นะครับ
หากไอ้เรื่องไม่เข้าไอ้กับของปราบปรามทุจริตของท่านเสรี เป็นไปได้ไหมว่าเราจะประสานไอ้คณะกรรมาธิการอื่นเพื่อยื่นเรื่องแทนตัวแทนของน้องๆได้ไหมครับ
ครับได้ครับคือเดี๋ยวผมดูผมดูรายละเอียดแล้วเนี่ยมันจะเข้า มันจะเข้ากรรมาธิการการปกครอง นะครับในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งตัวนี้ก็ปิดสมัยประชุมนะครับแต่ว่าผมก็จะรับเรื่องจะนำไปปรึกษาหารือกับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าดูดูรายละเอียดแล้วมันไม่ไม่เข้าทุจริต นะครับแต่ผมดูรายละเอียดว่าเนื้อหาสาระแล้วเนี่ยปัญหาความเดือดร้อนมันขึ้นกับการปกครอง
ก็จะ
ที่ทางจังหวัด
ก็จะเป็นตัวแทนน้องๆไปยื่นยื่นให้โดยไม่ต้องเข้ากรุงเทพ
ใช่ครับ โดยน้องๆพนักงานลูกจ้างไม่ต้องเข้าไปครับลำบากเพราะเข้าเราสภาก็คัดกรอง นะครับแล้วก็พวกเป็นความเดือดร้อนผมจะเป็นตัวแทน นะจะเป็นตัวแทนก็จะเอาหนังสือนี้แหละ นะครับไปยื่นให้กับ ประธานกรรมาธิการการปกครองเพราะว่าท่านดูแลเรื่อง จังหวัด ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ดูแลเรื่อง อองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะไม่ว่าจะเป็นอบจ นะเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลแล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับในเรื่องนี้ก็ ก็อยู่อยู่ผมดูแล้วเนี่ย น่าจะเข้ากรรมาธิการการปกครอง โดยมีท่านไพจิตรศรีวรขานท่านสสพรรคเพื่อไทย คนบ้านเราเนี่ยครับอยู่นครพนมอยู่ธาตุพนมนี่เอง นะผมมีเบอร์โทรศัพท์แล้วผมจะโทรหาท่านก่อนปรึกษาหารือกับท่านก่อนนะครับ ครับ
โอเคครับ หาถ้าทางอบจอบตสัญญาให้เฮานี่ มันจะเกิดปัญหาหยังขึ้นกับครอบครัวเฮาบ่
มีครับก็คือหนี้สินที่เราไปกู้มานะครับที่กู้ออมสินอิหยังมานี่นะครับ
ครับ
ที่เรากู้มาแล้วสองสามปีถ้าเกิดมัน บ่จ้างมานี่แล้วก็คือแบบว่ามัน จั่งใดก็เทิงครอบครัวเทิงค่าเช่าเทิงค่างวดรถ
อืม
หนี้สินที่เรากู้ยืมมานะครับคือแบบว่าลางเทื่อเรามีเงินพวกอีออกอีอ่อนนะครับที่เราค้างเราหยังน่ะบัดนี้
ครับ <clears throat> เป็นเป็นที่นี่ที่เฮาเฮ็ดตอนเฮ็ดงานในอบจแม่นบ่
แม่นครับ
แล้วเฮาก็ไปกู้พวกนี้มา
แม่นครับ
แต่ทีนี้เฮาก็สิมีเป็นเฮาติดส่งได้บ่คันเขาบ่ต่อ
บ่ได้เลยครับ
อืม
มันก็ส่ำมืดแปดด้านคือแบบว่ามันมันมันไวโพดนะครับ
ครับ
คือจั่งบอกว่าเนิ่นๆจักปีหนึ่งจั่งซี้อ่าเราก็ยังพอมีเวลาเตรียมตัวแม่นบ่ครับ
อืม
แต่นี่ก็คือแบบว่าแบบหงายหลังเลยนะครับ
อืมบ่บ่บ่ได้แจ้งกันว่าจังนั้นแนวนี้
ครับ
มีแต่ว่าสิตัดเลย
แม่นครับ
<clears throat> ที่เฮาอยากวิงวอนถึงผู้ว่าว่าแนวใดอยากให้เพิ่นเฮ็ดไปใดให้เบิ่งเบิ่งต่อให้เฮาเฮาจะได้ยืดอายุการครอบครัวออกไปนี่เป็นแนวใด
ก็ ก็หนึ่งก็คืออยากให้เพิ่นต่อสัญญาให้เป็นความเป็นธรรมกับลูกจ้าง
ครับ
อบจ. หนึ่งร้อยสิบสามคนนี่นะครับว่าเออแบบว่าเราเฮ็ดแนวนี้แล้วมันมันไวโพดนะครับไผก็สิมีแต่หงายหลังผู้ใดก็ถามเบิ่งผู้ใดก็มีแต่แบบว่ามืดแปดด้านแบบน้ำตาตกเบิดซุคนบ่คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้นะครับ